โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเมือนนะครับนายซ่า Channel อยู่กับนายนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดการ์ดกันต่อนะครับ โอ้ยไม่ได้อัดนานแล้วไอ้การเปิดการ์ดเนี่ย โอเคมา นับสามอันนับสองอันนับหนึ่ง ม่วงมานี่กรีดแตกครับเอ้ย อ่ะแดงมากรีดแตก นึกว่าสีแดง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  ไอ้สัส โอ้ my god ไปผสมผสานแป๊บ เงินเยอะมาก เอ้ย กดมั่วอีก นี่คือความสามารถผมนะครับ สามารถเห่าได้ด้วย ทุย เออเหลือตัวหนึ่ง ที่ระลึก โอ้ยสัตว์ตัวนี้กูเพิ่งได้ เย็ด แม่แจมแจม <coughs> ถ้าได้สองตัวมาให้ผมถามว่าดีใจไหมเออก็ดีใจนะ จะได้บอกเป็นสีสี นี่ สีม่วง สีม่วงผมขาดอีกสามตัวผมจะเอาเป็นสีสีส้ม โอ้ Hell you เอ้า เอ้ยก็ผิด This Spider-Man โอ้ คล้ายๆว่าตัวนี้ที่แบบไงอะ เวลามันโจมตีไปตัวแบบ ตัวหนึ่งอะแล้วมันแบบเหมือนสะท้อน damage ไปอีกตัวหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งจนจนหมดทุกตัว อะไรประมาณเนี้ย ผมก็แบบ เคยรู้ความสามารถไปอ่านอ่านดูนิดนึงแล้วกันเมื่อกี้ โอเคนะครับ ไปสู้หน่อยรับสดตา ทุยมาเก็บเงิน โอเค วันนี้ก็มาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ใครชอบกดไลค์ ใครชอบกดไลค์ ใครรัก ใครรักกด subscribe ตุ้ย ใครชอบกดไลค์ ใครชอบ ใครชอบมากๆ กด subscribe ส่วนใครโคตรชอบ กดไลค์ subscribe นะครับผม bye bye แต่ถ้าใครโคตรโคตรชอบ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  กดแชร์ไลค์ subscribe อะไร เฮ้ย ตุ้ย ไลค์ โอเค bye bye สวัสดีครับ